เสกของ
อย่างเจ๋ง สวัสดีนักเรียนทุกคน มีใครรู้พลังเพิ่มเติมอีกบ้าง
ผมครับ
ไหนพลังของเด็กชายลมเอ็กซ์ต้าเป็นยังไง
คือผมมีแรงโน้มถ่วงครับเดี๋ยวให้ดู
เออไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวครูเจ็บ
โอเคครับ
ไหนมีใครยังไม่รู้พลังตัวเองบ้าง
หนูค่ะ
โลเวอร์มาหาครูช่วงพักเที่ยงนะ เอาล่ะพักเที่ยงได้ ไหนตอนครูทำครูก็ใช้เวลาเหมือนกัน แต่เทคนิคที่ง่ายที่สุดของครูก็คือการคิดถึงตอนนั้นไหนโลเวอร์ตอนที่เธอโดนอุกกาบาตตกเธอคิดถึงอะไร
อ๋อ หนูคิดว่าอยากจะเสกของได้ มีพลังเสกของ หนูรู้แล้วว่าพลังของหนูคืออะไร เสกของ
อย่างเจ๋ง
ฟัน อ้าเจ็บไหมครู
เจ็บมาก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครูยังทนได้
พ่อครูชื่ออะไร
กาก
อ๋อ แบบนี้เอรีบไปบอกเพื่อนๆดีกว่า
แย่ละชื่อเราต้องรีบตามไป
นี่พวกนายรู้ไหมว่าครูชื่ออะไรครูชื่อกากจริงดิ เออ กูจะบอกทำไม อุ๊ยครูกาก
นั่นชื่อพ่อครูครูชื่อว่าเจได
มึงเจอพลังกู พลังแรงโน้มถ่วงควบคุม พลังแรงโน้มถ่วงเลเวล1ควบคุมแรงโน้มถ่วง เฮ้ย เป็นไรไหมครู
เอกเอกเลือดออก
โอ๊ยทำไมต้องฆ่าครูด้วย
กูแค่อยากจะโชว์ skill ให้พวกมึงดูอะเป็นไรไหมครูกะ
ไม่เป็นไรมากแต่กาก็ชื่อพ่อครู
ใครรักษาได้บ้าง
เอาอ่ะเดี๋ยวรักษาให้นะ
โอ้ยเจ็บรักษาให้ครูหน่อย
โอเคครับพลังคาถาเลเวล1รักษา
ขอบคุณนะเด็กชายเฉย
ไม่เป็นไรหรอกครู
เดี๋ยวตอนนี้ต้องเข้าเรียนแล้วแหละ ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว ตามครูมาเอาล่ะนักเรียนแล้วที่เราจะอัพถ้าเราอยากอัปเกรดพลังได้นั่นก็คือวิธีนั้นก็คือ เดี๋ยวค่อยบอก EP หน้าแล้วกัน
โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณชื่นชอบการ์ตูนของผม โปรดกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่เวลาคลิปใหม่ๆมา คุณจะได้ไม่พลาด